สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เรื่องนี้พูดถูกมาก เม้นนี้ทีเด็ด วิจารณ์กระแสร้อน แม่เวียร์เปิดหน้าว่าที่สะใภ้ได้สุดตรงจุด กลายเป็นประเด็นร้อนๆขึ้นมาทันที หลังเมื่อคุณแม่แหม่มพลอยไพลินคณารศคุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่บินกลับมาเยี่ยมลูกชายที่ไทย ได้โพสต์ภาพในอินสตาแกรมแพตตี้แนส ซึ่งในภาพก็มีสาวคนสนิทของลูกชายร่วมเฟรมอยู่ด้วย พร้อมระบุข้อความไว้ในภาพดังกล่าวว่า Love you all ซึ่งทำเอาแฟนๆฮือฮาไม่น้อย เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้าหวานใจคนใหม่ของหนุ่มเวียร์แบบชัดๆ แต่อย่างไรก็ตามท่ามกลางคำยินดีจากแฟนๆ ก็ดันมีชาวเน็ตเกรียนคีย์บอร์ดอีกส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์แนวก่อกวน และเหน็บบวกแซะ บางก็ลากไปเทียบกับอดีตแฟนเก่า ดีกรีนางเอกคนสวยระดับประเทศของหนุ่มเวียร์กันด้วย และก็เพราะคอมเมนต์ไร้มารยาทก่อดราม่าของเกรียนคีย์บอร์ดนี่เอง ที่ทำชาวเน็ตแฟนคลับ ออกมาฉะแทนหนุ่มเวียร์และหวานใจ และกลายเป็นคอมเมนต์ทีเด็ดที่ชาวเน็ตรัวไลค์และกดแชร์หนักมาก โดยคอมเมนต์นั้นมีว่าทำไมเขาถึงไปวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวพี่เวียร์ขนาดนั้น ทุกคนควรได้สิทธิ์ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองต้องการ เห็นใจหลายๆคนที่โดนด้วย บางเรื่องเราไม่ได้รู้เรื่องราวส่วนลึกของพวกเขา ชื่นชมก็ติดตาม ไม่ชื่นชมก็แค่เลิกติดตาม ดีกว่าไปว่าเขาค่ะ กับคนเก่าก็เลิกไปนานแล้ว คบคนใหม่ก็มาสักพัก แม่จะถ่ายภาพกับคนใหม่ก็ไม่แปลก เขาจะเปิดตัวคนใหม่ก็ปกติ แต่คนที่ไปเม้นทำนองว่าคิดถึงคนเก่า ยินดีกับคนเก่าด้วย พวกเธอเป็นอะไรมากป่ะ ฉันว่าพวกเธออับแปลก บางคนไปเม้นว่าเกลียด เกลียดเขาก็แค่เลิกตาม ไม่ใช่ตามด่าเขาจ้า แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ บางทีมันไม่ใช่เรื่องว่าใครสวยกว่าใคร ใครดีกว่าใคร มีสติกันนิดนึงเถอะ ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขากับคนหรือสิ่งที่เขาเลือกเถอะ ชีวิตคู่ของเราให้เขาเรียนรู้กันไป ดีก็คบต่อ ไปกันไม่ได้ก็เลิก ก็เหมือนพวกคุณคุณทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม เราชอบทั้งเวียทั้งบอลอ ตามทั้งสองดีออก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ